เด้อเพิ่นจะมาขอ เลข งวดที่แล้วเพิ่นให้ สามหกค่ะงวดที่แล้วเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้แม่พิมพ์ก็เลย นำมาเลยจ้ะอยู่สกลพี่เด้อค่ะ เอฟ ซี อยู่สกลนครพี่เด้อค่ะพากันมา มาตามผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเนาะค่ะ เวลาเพิ่นขอได้อยู่หมองนี้ละจ้ะหกสามเต็มเต็มเลย อ๋อเป็นหนองน้ำใสตัวหมองนี้เนาะค่ะเนาะ สมพ่อเพิ่นได้โศกได้ลาภอยู่ไหมค่ะ เป็นหมองเพิ่นมาพักมาหยังอยู่เด้อนี่ทางเพิ่นผ่านอยู่เด้อจ้ะนี่เนาะทางปู่พญานาคเพิ่นผ่านอยู่เด้อจ้ะนี่ แต่น้ำก็ใสคัก มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่เด้อค่ะ นี่จ้ะ เทิงขึ้นไปนี่ก็เป็นวัดเด้อค่ะ เป็นวัดแต่หมองนี้เป็นแอ่ง แอ่งน้ำแสดงเพิ่นมาพักเพิ่นมาอาบน้ำอาบในอยู่นี่เนาะค่ะเนาะปู่พญานาคก็ได้
ได้อยู่ อยู่ช่วงนี้ล่ะ แนมเห็นเป็นสามหกมองกล้องเลย แต่ว่านี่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 เห็นบ่นี่ข้างบนเนี่ย อันเนี้ยยายแดงว่าตัวนี้เป็นห้า ตัวนี้เป็นห้า แล้วก็เลยมาเบิ่งตัวใดดอกวานเป็นสามเป็นสองสิ นี่เลขอัน
นี่งวดงวดที่แล้วโอ้นี่บ่มันมันเป็นนั่นสามหกอยู่นี่เห็นบ่
แม่นนี่นี่นี่เห็นบ่นี่มองกล้องอยู่นี่นี่
นี่ล่ะผู้เพิ่นเห็นมึงนึงหันเพิ่นถือหลาย
อืมนี่ อ่าเป็นสามหกเลยนี่ มองกล้องอยู่นี่
มีของงวดที่แล้วเด้อจ้ะเพิ่นมาขออยู่นี่เพิ่นได้สามหกหกสามนี่ละจ้ะ
เอิ้นเพิ่นเอิ้นหวยหยังก็อันนี้
โนด
หวยโนด
อื
เนาะก็ซ้ำหวยสนดก็กันว่าซั่น
ม แสดงว่า <laughs> ทางเพิ่นเที่ยวจ้ะ
ทางเพิ่นเที่ยวตัวเพิ่น
นี่นะรูปอันนี้ป้าไทยเบิ่งนี่เหมือนเหมือนนั่นเพิ่น
อื ม
มันคือคือหน้าเพิ่นนี่แหล้วอืม
ขอให้คือกันเนาะเออนั่นแม่
จ้ะ
เบิ่ง
เด้อลูกหลานพาใหญ่พาอ้ายมาขอ้โชคขอลาภให้ปู่เปิดให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานแน่เด้องวดสิมานี่ให้โชคๆมันๆนำกันเด้อจ้า
โอ
นี่แหละครับ
เอ้ยรักสมรักษาน้ำเอื้อยอ้ายมาจากอุดรพุ่นละ
ลูกหลานมาไกลเด้ อ
เพิ่นมา
เพิ่น
ยามน้องนุ่มมายาม เอื้อยอ้ายเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมา
มาขอโศกขอลาบนำได้ยินข่าว
ได้ยินน้องว่า อยู่หมองนี้มีโศก
ว่าถืก
มีลาภเพิ่นก็เลย มาเบิงมานี่นี่ล่ะจ้า
โอ้ยถึงป่านนี้เฮ็ดอัน
เอ
หลังคาให้
อ
อย่างงามหมดละ
อืม
ฝนจังบ่ตกใส่
ป้าเบิงเบิง เอาบ่ได้เอาแป้งมามาอันนี้อีกเนาะเฮารูปเอารูปบ่ป้า
รูปบ่โลดขอน้ำเพิ่นโลดเพิ่นสิให้
โอ้ สาธุปู่อัน
อ่าเป็นเป็นอัน
ให้ลูกให้หลานนี่เด้อหนูได้เป็นผู้ลูบลูบแล้วอัน
อืม
อันนี้อัน ก้อนสิลูบว่าปู่อันมองนี่หันอันขอเป็นเลขล่างซะเด้อหนูวางสิล่ะป้าอืมหนูเว้าจังสิเลยเด้
อืม
อืม ปู่สิให้ตัวใดก็ให้มาโลดเด้อหนูวางสิล่ะ
อันนี้มาขอเด้อลูกหลานมาจากไกลเด้อปู่เอ้ย
ได้ยินสิบบ้านซาหาบ้านลือมากก็เลยนำมาเลย
ปู่ ห่วยก็ห่วยห่วยโนด
หวยโนด
ห่วยโนดซะว่าห่วยปู่คำชะโนดเพิ่นมาพักมาอาบน้ำอยู่นี่เนาะ
เอ้ยว่างเพิ่นเลยอยู่
ว่างเลยแหละเป็นว่างเลยสัน
เพิ่นอืม
ว่าง
อืม
น้ำกระใสจ้ะ
งามก็งามคือหยังน่ะ
โอ้ ขนลุก
เอาตอนนั้นตอนสิไปหันเห็นว่าอันเป็นอันรูปอันเป็นคนนี่แย้งหนูยัง
เอาหยอดเลย
อืม
ขนหัวลูกคักได้ปะ จนว่าเว้ากับยายแดง
ปีนี้ก็ว่าสิมีโศกมีลาภก่อนใหญ่ๆก็ให้ลูกหลานเห็นเด้อปู่เด้อ นี่ให้อันเพิ่นขอให้
อัน เว้าไปเบิดเด้ว่าเป็นหนี้เป็นสินให้ได้วิทย์หนี้วิทย์สินให้เด้อปู่
จ้ะ
ให้อ้ายให้อ้ายรวยน้ำแน่
เป็น
ให้ เอฟ ซี ถือ
งาน
ให้ เอฟซีถือน้ำนี่
นำแน่จ้ะมาไกลเด้อจ้ะปู่เอ้ยอย่าให้
เป็นอัน
ผิดหวังเด้อจ้ะเด้อให้ลูกหลานเห็นโตแดงๆครึ่งครึ่งโลด
น่าจะเป็นจอมพญานาคอีหลี
จอมพญานาค
อืม
เป็นจอมเลยเครื่องโอ้ อัศจรรย์อยู่เด้อจ้ะ
ว่าเบิ่งเอาว่าคิดว่า
ให้
อะไร
เบิ่งมุมนี่แฮะ
โตเบิ่งให้ป้าโลดเพราะว่าโต
เบิ่งหลอดผู้ผู้มีเส้น
โตเคยขอให้เพิ่น
บ่
เสียน
จะให้โตนั่น
อืม
พญานาคครับครับ
ล่ะป้าก็ได้น้ำโตนี่ละฝาก เอฟ ซี นำ
นี่เรื่องแม่สายเพิ่นกำลัง
แม่สายกำลังขอให้จ้ะงวดที่แล้ว
ขอให้ยิน
ขอนะเด้อปู่ให้เอื้อยให้อ้ายผู้เพิ่น
แม่สายได้
อืมให้น้ำน้องน้ำนงโชคให้ลาภกันนำกัน
นี่ละเบิ่งเบิ่งละคือจังหน้าหน้าเพิ่นบอกเฮาก็อีหลีล่ะ
อืม เอาจะจะแนมขึ้นน้ำอันอัน ว่ามันเสียนคนคักๆแหละ
ก็ว่ามันเสียนนั่นแหละแต่ว่าอ้ายว่าเป็นเสียนเลยล่ะ
เกษียณเพิ่นนี่แหล้วเสียนเพิ่นคักๆนี่แหล้ว
พูดเนาะอืม
เอ้ย
คนจนว่าโอ้คุณไปขอเอาน้ำ จอมปลวกพญานาค
ปู่พญานาคคักๆเลยอยู่นี่ เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเฮานั่นแหละ เฮารวยรวยอย่างเดียวล่ะปีหกหานี่
อ๋อเพิ่นให้ตัวใดเนาะบาดนี้เนาะแม่พิมพ์ นี่ล่ะขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวท้าย กับสองตัวท้ายเลขท้ายสองตัวเนาะอยู่ในนี่ล่ะ
สองสองตัวล่าง
สองตัวล่างกับเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะเพิ่นสิให้ออกมาตัวใด เทวดาลงรถได้เห็นตัวใดก็ได้
โดนอยู่ได้มื้อนั้นนุใส่เวลาอยู่
อืม
เราเป็นหยังขอไป
จน ฟ้าปิดพุ่นเด้
ว่าเป็นหยัง
ขอเพิ่นไปละ
ขอไปคันได้โศกกับพ่อได้มาเฮ็ด
หาได้
เพิ่นอยากได้หยังก็สิหามาให้ตัวเนาะ
แม่เด้อปู่ให้
เหลืองเนาะ ตัว
ให้เอื้อยให้เอื้อยให้อ้ายให้โชคให้ มีน้ำกันกันปันลูกปันหลาน ปันแม่ ทุกข์ยากอึดอยากเป็นหนี้เป็นสิน
อันได้ปลดหนี้ปลดสินเนี่ยเป็นหยัง
อืมให้ได้ปลดหนี้ปลดสินให้ได้วิทย์หนี้วิทย์สินนะ
ตัวมาเทื่อเดียวนึงน้ำ อัน เลาะพื้นเลาะโคน
แม่สายคือว่างวดที่แล้วแม่สายอันมาอันรูปมาขอจังใดจ้ะมามากับไผเนี่ยจ้ะ
ม่านกันสามคนจ้ะสามเอียน้องก็มาขอปู่ว่าอัน อันนี่ละว่าพ่น เจ้าที่นี่ละว่าอันคือเป็นแต่อันคิวแท้ก็เลยพากันมาขอได้อันเลขล่างจ้ะขอปู่ว่าอันตรงนี้หันขอให้เป็นเลขล่างเลยจ้าบัดนี้นี่ก็เลยเอาแป้งเทใส่บัดนี้นี่ เบอรูปไปรูปมาแล้วได้เป็นเลขสามหกจ้า
อืม
การบอกปู่ว่าอย่าปิดอย่าบังให้บอกตรงๆกันแนมเห็นว่าเป็นสามหก จ้า
เห็นชัดๆเลยบ่จ้ะ
จ้าเห็นชัดๆเลยจ้า เห็นว่าเป็นเลขสามหกนี่แหละจ้า
อืม จ้ะ
ก็กันก็เลยบอกปู่ว่าอั่นขอเป็นเลขล่างซะเนาะปู่ก็เลยวางสิอืม ขอเป็นเลขล่างซะตรงๆโลด เพิ่นก็ให้ตรงๆเลยจ้าสามหกบ่ปิดบ่บังจ้า
ป๊าด
ปู่เพิ่นก็ให้โชคคักอยู่
อยู่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก็พ่อเอื้องพ่อเอื้องเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยจ้ะ
อันอยู่นี่ห้วยโนดครับนี่มันเป็นครับมันเป็นวังที่เห็น
ห้วยโนดบ่จ้ะ
เพิ่นเอิ้นวังเกี่ยวเถาตัว
อ๋อ
เจ้ามาเฮ็ดมาหาอยู่นี่ล่ะมันเป็นวังห้วยโนด
น้ำไหลพามาแต่ทางต้นพุ่นบ่จ้ะ
มันมาแต่เทิงลงมาเป็นดาบนอยู่นี่ก็โล่งไป
อืม
อันนี้เพิ่น
ยามน้ำก็สิหลายแม่นบ่จ้ะน้ำขึ้นมา
น้ำน้ำน้ำท่วมขึ้นมาเบิดเลยเด้
ว้าโต
ท่วมฮอดอันนี้ล่ะ
จ้ะ จังว่าอันมหัศจรรย์อยู่เนาะจ้ะเนาะเป็นเสียนเพิ่นเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเด้อนี่พิมพ์ผ้ามาขอโศกขอลาภเด้อค่ะเด้อ เพิ่งขอมาของวดแรกแม่นบ่แม่สาย
จ้างวดแรกจ้า
จ้ะอันนี้มางวดที่สอง
งวดแรกแล้วก็เพิ่นก็ให้เลยจ้ะนี่อัน อันไพ่อันยายอ้ายมาเบิ่งนี่งวดอันรอบที่สองนี่จ้ะ
อืมเห็นเด้อค่ะเบิ่งเสียนเพิ่น
ขอภายใน ภายในแรงวันวันที่เท่าไหร่ฮะเอิง แรง
มามายี่สิบแปดวะ
มือคือเลขสิออกน่ะแหม่ตื่นเช้าขึ้นมาอันกะ
ขึ้นก้อนเลขออกนะ
ออกก่อนมือเลขออกวันที่ที่ยี่สิบเก้า
กะ แมน
ยี่สิบเก้าขึ้นยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้าแม่จ้ะวันที่ยี่สิบเก้าเลยจ้ะมา
อ๋อจ้ะ
มา
กันประมาณ
มาขึ้นก้อนเลขออก
ประมาณหาโมงกว่าๆนี่แหละจ้ะ
จ้ะ
พากันมาขอจุดธูปขอกันสามคน ยายน้องนะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ให้โชคอยู่ เพิ่นก็บ่ปิดบ่บัง แต่ว่าอันตอนนี้นั่นหนูเห็นเป็นอันนี้แหม
เห็นตัวใด
สิบห้า
สิบห้า
อื
แมน
ม
ก็แล้วแต่ลุงนี่เด้อนี่หนูเห็นมองนี่
ทายทายทายให้ เอฟ ซี เบิ่งนู่นแหละแม่พิมพ์
เออนี่หนูเห็นเป็นสิบห้า
ฮะ
แต่ว่าอันทั้งหนานี่อันอันทั้งหนานี่อันบ่รู้ว่าอันมันเป็นตัวใดนี่อันอันมาทั้งนี่แต่ว่าเห็นนี่เป็นสิบห้าจ้ะ
อืม
นี่ล่ะหนูก็ซูมจังสิล่ะกับอันไอ้กงกับ
อืม
โอ
อันยายแดง้ค่ะอืม
ย
อ
เห็นคักบ่เอื้อง
ื ม
อืม
อืม
นี่เด้เห็น
เอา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 
สิบห้า
เออนั่นล่ะหนู
ซี่เอื้องเอื้องเอานี่ซี่
สิบห้า
หนูเห็นเป็นสิบห้าจ้า
อันอันนี้บ่ได้เขียนเด้
ปู
ซี่ซี่ซี่
อสาธุปู
ส
จ้ะส
ซี่ซี่
ห
า
าธุ
นึ่งห้า
ธุ
ปู
ห้านี่คักอีหลีนี่
อืม
โอ้โอ้นั่นน่ะ
ถ้า
ครับ
โอ้ไอ้ก็เห็นคือกัน
ถ้า
อืม
ถ้าปูให้โชคให้ลาภก็ให้ลูกหลานโลดเด้อจ้า
อืม
ลูกหลานสิซื้ออันแนวมาถวายดอก ให้
ป้า
แต่เห็นตัวเดียวสัตว์
อย่าอย่าปิดอย่าบังจังสิล่ะจ้าข้าวที่
ครับ คือ
อืม
เลขห้านี่ชัดอีหลีน่ะ
แล้วปูก็ให้จังสิล่ะคนเคียงลูกเลยป่ะหนูฮะ
อยู่หมองนี่แหละมันบ่นั่นอยู่หมองนี่แหละเป็นสามหกหนึ่งอัน
อืม
ครับข้างล่างนี่
แมันบ่
แม่นจ้านี่ละปูอันนี่ละลุงนี่ละตรงนี้ละแล้วก็ขอปูพร้อมว่าขอเป็นเลขล่างอืมเราก็ให้ตรงๆพร้อม
ล่ะเอาอยู่นี่ล่ะรูปอยู่นี่ล่ะ
เห็นบ่แม่พิมพ์เห็นบ่สิบห้า
อืม
จ้ะ
อืม
อันนี้เห็นคักเลยดินี่
อืม
อืม
อยู่ฟังนี่เห็นคักเลยสิบห้า
นั่นละ นี่ละปูกัน
ที่มันนั่งหม่องห้องเห็นคักที่
แม่พิมพ์มือสั่น
ปูอัน หนูน่ะคนเคียงลูก
ผู้ใดทำมือ
ปู
บ่
แต่ว่ายอมรับเลยว่าปูเนี่ย
สั่น
บ่เห็นเป็นตัวบ้องกง
สาศักดิ์สิทธิ์
ให้ค่ะอีหลีนี่เด็
เลยชัด เออ
ปูปูแล้วก็โยกขันขอให้ลูกให้หลาน
นี่คือรูปปูเลยนี่เห็นบ่นี่
ว่าอันอ่า
จ้ะ
ขอให้ลูกให้หลานขอหันนี่หนูเห็นเป็น
นี่รูปปูเลยนี่
สิบห้าจ้านี่อ่ะเลขนี่
สิเป็นเลขล่างบ่สายตะเกาเลข
จ้า
ใช่ใช่
ล่างบ่
อืม
ป้าเนี่ยป้ามือสั่น <laughs> ป้าดีใจ
อืม
ซูมเขาอีหละซูมให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งนำกันได้โชคนำกันเด้อจ้าเด้
อืม เห็นเป็นสิบห้าจ้า
อ ซูมซูม
เห็นบ่เถอะ
จ้ะ
อืมเห็น
เอาสี่สี่อึ้งสี่เอาปากกาสี่สี่ปลายให้ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง
นี่ดิ
นี่เบิ่งปลายปากกาเด้อ
เอากล้องใส่ได้ไหม นี่
เออนี่นี่นี่เออนั่น
เลขหนึ่ง
เอ
เห็นบ่น่ะ
เออ
อมงกงเลย
นั่นน่ะป้า
เออ
จ้ะ
น่ะอืม
จ้ะ
นี่
จ้ะ
ข้าวที่แล้วก็จังสิล่ะปูปูเพิ่นก็ให้บ่ปิดจังเสียติดกันเลยเด้ข้าวที่แล้ว
จังซี่แหละเนี่ย
อื
นี่หนึ่งนี่เลขหนึ่ง
อันนี้ก็ติดกันคักปานนี้แหละเนาะ
ม
นี่ก็เลขห้านะตัวเบิ่งก็ได้
อืม อืม
โอ้ยคัก
อืม
ป้า
ป้าถูกเห็นคักเห็นแน่
ขอให้โชคให้หมานเด้อปูเอ้ย
สาธุ ป้าบ่เคยเห็นสัตว์ป่านนี้ตั้งแต่ไปขอ
อ่า บาที่นี่อันตั้งกล้องเห็นบ่ป้าป้าเห็นบ่นี่ตั้งมานี่นี่นี่เห็นบ่เหมือนเหมือนเหมือนรูปคนเลยนี่
อืม
อืมนั่นน่ะ
อืม
ถอยออกจังหน่อย
เนาะคือจังเพิ่นนั่งอุ้ม
แม่นเพิ่นนั่งอุ้ม
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
คือจังเพิ่นนั่งอุ้ม
ขันหาอุ้มหยังละเพิ่นขือให้เฮาคือกันจังซี่นะจังว่าเว้ากันกับอันยายแดงยายซั่นดอก
อ ม จ้ะ
อัน
ก็เป็นแต่ซื้อง่ายแต่เนาะได้ตัวเดียวนึงบ่ได้เลี้ยวบ่ได้บงจางๆ
แต่ว่าเมื่อเมื่อนั่นหัน รูปอยู่หมองนี้น้ำอยู่
จ้ะ
อันหมองนี่หันว่าเป็นเลขบน หมองนี่หันขอว่าเป็นเลขล่างเพราะว่าตัวนี้อยู่ข้างบนจังซี่นะจ้า
ขอขอเลขบนน้ำเนี่ยจ้ะไม่สายขออีกจ้ะหนึ่งหาได้แล้วจ้ะเลขล่าง
ขอเลขบนเนาะ จ้า อ่ะ ยับขอหาปูก่อนปูเอ้ยลูกหลานขอเลขบนเด้อเปิดให้ลูกให้หลานเด้
ผู้มีผู้มีเส้นเพิ่นสิ
อ อืม
ผู้มีเส้นนี่เพิ่นสิให้
เห็นนี่ผู้มีเส้น
อย่าปิดอย่าบังเด
สามตัวท้ายอัน้
อ
ถามตัวไทยรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่
ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน
หอดสีมานี่ละหอดสีหอดไว้ไว้นี่
เป็นอันนี้เพิ่นเอื้อนอิหยังก่อนหวยหยังก่อนอึง
หอยโนดครับหอยโนด
เอาเอาเขียนซื้ออันนี้ให้อ้ายเนี่ย
ให้โนด
เดี๋ยวเอาปากกาที่เงินเขียน
ยายให้อ้าย
หวยโนดนี่เขียนใส่ตั้งใจเพราะว่าเฮามาเฮาสิได้ รู้จักว่าเฮาไปเอาอยู่หวยโนดเพิ่นสิให้เฮาตัวใด
ได้มาละกันให้ลูกให้หลานอันไปฝากแบ่งปันเด
หวยโนด อยู่อันอยู่อยู่ว่านอน
้อปู่เอ้ย พอสิได้ทำบุญอุทิศบุญอุทิศหยังให้จ้า ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำ
ว่านอน อยู่อำเภอว่านอนอำเภอว่านอน
นำแม่สายเด้อนำพ่ออึงนำ มาไกลเด้อจ้ามาแต่อุดรพุ่นนะ
อืม
มาสกลพี่นะ
นี่ล่ะเพราะว่าเขาจะได้เห็นว่า แต่มีชื่อเสียงในแม่ล่ะเนาะคัน
มีชื่อเสียงเลยจ้า
สิบหางามครับงามนี่
อันเมื่อนั่นทุกคนเห็นเหมือนกันหมดจังสี่เลยได้ลุง
อื
แม่นบ่
ม
บ่มีผู้ใดเห็นเพี้ยนไปเลย
มามาจากคนจ้ะมื้อนั้น
อืม มาสามคนจ้ะอืมมาสามคน
อืม
น้ำมันก็เลิกเด่น
อันขอเลขล่างนี่เห็นเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
เลิกแล้วใสจริง
อ
สองคนืต่อ
อืม
ม
หมดเลยนี่ สมหัวเย็บเบื้อสองคนหมดเลย
แสดงว่าเพิ่นเล็ดโตนเพิ่นอยากให้อยู่ดอกจ้ะเพิ่นอยากให้เฮาได้อยู่
เห็นบ่ อัน นี่ล่ะผู้เพิ่นมีเส้นมีหยังเห็นบ่คันถ้าเฮาหาบ่เห็นนี่คันบ่ชี้ให้เบิ่งบ่เห็นเลยดิ
เพิ่นอยากให้เฮา
เอาเคาะใส่หัวเคาะใส่หัวพุ่นเนาะนั่งอยู่ ถือกับดัก
บ่ล่มเนาะ
โอ้เอ้ยเปิดให้ลูกให้เต้านี่เด้อเลขบน
ว่า
อ๋อเปิดซับเปิดโซกเปิดให้เห็นดู
อืมเปิดให้ ลูกให้เต้าให้เห็นอืมเป็นตัวใดอืม
ปูเอ้ย หวยนวดแสดงว่าหมองเพิ่นเที่ยวหมองเพิ่นไปเที่ยวไปเที่ยว
อืม
เออเพิ่นก็อยู่แถวนี้ล่ะ
มาอยู่สายนี่เลยเนาะ อืม
อืมเพิ่นก็จะแวะพักอาบน้ำอาบในอยู่นี่เนาะ
อืม
อืมให้ปูมาอยู่นี่ล่ะ
ที่ก็เจ้าไปเที่ยวห้วยนี่
ลูกเต้าตี หาแนวมาถวายดอก
วังห้วยโนด
ว่างหวยนวดโอ
เอิ้นวังกับวัง วัง้แก้วเฒ่าเจ้าเอิ้นนี่อยู่นี่
อืม
ว่างแก้วเทาครับ แสดงเป็นบ้านเขา
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ในยามมิโชคให้เด้อค่ะ
เห็นเป็นตัวใดบ่ข้างบนเท้า
มื้อนี้พามาขอโชคขอลาภเด้อค่ะเด้อ
ท่านเห็นมีแปลงโอ้ย
ขนาดนี้ล่ะ
เบิ่งมุมนี่แฮ่งเป็นคักเป็นแน่
มันมันแปลกนะเห็นบ่
แม่น
หวยนวด
มาเห็นก็เลยโอ้ก็บอกว่าอยากได้เลขไปเอาเด้ออยู่พุ่นจอมปลวกพญานาคนี่
อืม
ฟังห้วยอย่างดีว่า
ลูกอันเหมือนนั่น เหมือน
คือพระพุทธรูปนี่แหละอันอันนี้
เออเออเหมือนนั่นเหมือนเพิ่นมานั่งเฝ้าเลยเออเหมือนเหมือนเหมือนเพิ่นมานั่งเฝ้าแม่นี่แม่นี่เหมือนพระพุทธรูปนี่นี่เหมือนเลยนี่เหมือนเพิ่นมานั่งเฝ้าว่า
เพิ่นเพิ่นนั่งเป่าเลย เนาะ
รอเบิ่งว่า นี่เลยเนี่ย
ค่ะมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาอั่นขอโชคขอลาภอยู่อั่น บ้านโนนทับช้างเด้อค่ะ
ไปก็ยังบอก
อยู่จังหวัดสกลพี้ล่ะค่ะ พอดีลูกหลานเพิ่นถูกเลขหลายงวดที่แล้วเพิ่นขอได้สามหกเต็มๆเลยค่ะคือเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วเนาะ
ว่า คือคิดคือกัน
แม่พิมพ์ก็เลย
ข้างบน
มาขอพาลูกพาหลานมาขอให้อีกแหน่ว่าซั่นนี่งวดที่สองเด้อ
สาม
เอฟ ซี เด้อ
จับ
เพราะว่าอยู่หน้าเพิ่นเด้อจ้ะนี่
ว่า
อยู่หน้าเพิ่นจ้ะ
มันคือแบบใดนี่คือเห็นสาม
ห้วยก็เอิ้นห้วยโนดเนาะค่ะ จอมปลวกเพิ่นเป็นเศียรพญานาคขึ้นเลยจ้ะ
เก้าไปยังเสีย
มึงนู้นไม่พิมพ์พูดตาดีมึงน้ำนองนู้น
ก็ให้แม่สายละเบิ่งให้จ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีเส้นเนาะจ้ะเนาะ
อืม อืม หนูเห็นสามมองนี่
นี่ละอันแล้วสามตัวเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืม
จ้าแต่ว่า ในความรู้สึกแต่ว่าหนูก็ถือหนูก็ว่าเพิ่นให้โชคอยู่ เพราะว่า
ใส่แว่นตาไปเล่นเสียน
นี่นะ
แต่ว่าสามสัตว์อีหลีสาม
เออเนาะลุงนี่แม่นี่
อืมสามเลยอืม
รูปไปรูปไปจังไดก็ยังเป็นสามอยู่คือเก่านี่แม่นี่แม่ นี่แม่รูปลงก็เป็นสามรูป
ขออีก ขออีกจักตัวเด้อปู่เอ้ยเห็นสามแล้วจ้ะ
รูปก็เป็นสามอยู่แม่อ่า
เห็นสามแล้วบานสิเป็นตัวใด
จักสิสามหยังบัดนี้เนี่ย จักสิสามหยัง
เพิ่นไปหาอีกอยู่
อืม
ยังกำลังไปดึงมาให้อยู่หรอก
อืมกำลังไปดึงมาให้ให้ลูกให้เต้าให้ลูก ให้หลาน
แต่ว่าหานี่บ่ลบเนาะเทิงๆก็เป็นหา
มึงเด้อ แมนทั้งเทิงก็ยังเป็นหาอยู่ปะแมนอ่าแมน
นี่เทิงๆนี่ก็เป็นหาหม่งโกงอยู่เนาะสายเนาะ
หรือว่าเพิ่นจะ
เพิ่งก็หาบ่
อืม
แม่นแม่นสัตว์
สามหาบ่
เอาเอาน้ำคุ้มเว้าแม่สายนี่ล่ะแม่สายเป็นคน
ในความรู้สึกหนูน่ะ
เนี่ย
อืมว่า
หนูว่าหาหาสาม
อืม
เลขบนน่ะ
แม่น
หาหาสาม
แมนเออหา
แม่น
โอ้ละมาเบิ่งอยู่เปลี่ยนเป็นหาสามนี่มันบ่อึงเปลี่ยนบ่อึง
หาสาม อืมอืม
แม่น
แต่ว่าหนู หนูคิดว่า
นี่เห็นเห็นแล้ว
อืมเป็น ห้าห้าสามด้วยเหรอเพราะว่า
นี่นี่เลขหาได้นี่นี่
อืม
แม่น
นั่นแหละ
นี่เลขสาม
นั่นแหละ
นี่เลขหาเลย
อืม
นี่เลขสาม นี่ก็เป็นเลขหาอีกก็ได้นี่เห็นบ่
อืมนั่นล่ะสามหาหาก็ได้หาหาสามก็ได้หนูว่าเนาะลุงเนาะอืม
อือนั่นล่ะนั่นล่ะ อืมแมน มันเป็นหาบนะเลขหาบนะ
หนูว่า แมน
เอา เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อหาได้โศกนำแม่สายเฮาเนาะ มาของวดที่สองเด้อจ้ะ
โอ้ยเปิดให้ลูกให้เต้าเด้อให้สมความมุ่งมา่ปรารถนายังทุกข์ยังยาก
ผมมาไก่เพิ่งรู้
ส่ง
เกิดอยาก
แต่ว่า
มาไกลพ่อได้เพิ่นได้ซาตึงๆมึงแน่จ้ะ
อืมให้พ่อได้ ยายอายฮะ น้ำนองน้ำนง
พ่อได้ซาตึงๆว่าอั่น
บ่ลบบ่เลื่อนเลย
หา หาสามหาเนาะสายเนาะเอาตึกแม่นบ่
จังสันก็ได้ลุง
แม่นบ่อึง ปลาว่าโดดอัน
หาหาสามหาจ้า
หาสามหาเนาะ
จ้าเลขบนหาได้หาสามหาจ้า
อืมแม่สายให้ลำบาก
จ้า
แปดก็ได้
แต่ว่าอันรอบก่อนนี่ปู่เพิ่นให้แต่เลขล่างจ้ะ
อืมจ้ะ
หมดก่อนเพิ่นเข่าสามสามหก
สามหกตรงตรง
ตรงตรงบ่เลี้ยวเลย
จ้ะ
บ่เลี้ยวเลยจ้ะแต่ว่าแห่งเป็นเลขล่างจ้ะ
เอานี่แม่พี่เบิ่งใส่กันกับอยู่จอมปลวกเพิ่นนี่เลยนี่เอา
เพราะว่า
ผู้ได้เห็นก็จะเห็นน้ำกันบ่
จ้า
แม่สายอันแม่สายเห็น เลขบนเนาะค่ะเนาะเป็นหาสามหาเด้อจ้ะเด้อ แม่นบ่แม่สายแม่สายเห็นจ้ะ
จ้าเห็นเป็นหาสามหาจ้ะนี่ นี่ก็ยังเป็นหาอยู่นี่ นี่เป็นสามนี่
จ้ะ
นี่สาม
สามหาครับนี่ก็เลข
เดี๋ยว แล้วอีกตัวหนึ่งขั้นทาวาอันนี้นี่อันนี้เป็นหกบ่เนี่ย
แม
อืมหกก็ได้เออ
่นเขาก็เห็นหก
แม่น
เออ
แล้ว
อืม
แม่น
หก
เออเออ
บ่จ้า
ห้า
บานเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
เออ อัน
หก
หกบัด
หกเออหกสามห้าจังสี่แม่จ้านี่
ห้า อืม
เขาเขาก็ว่าเป็นเขาก็เห็นเป็นเลขหกนั่นแหละ
นี่ อ่านี่เป็นหกได้จ้านี่อ่า นี่ หกการเลขหกนี่พูดถึงเป็นเก้าก็ได้แม่นบ่
จ้ะ
ขั้นสิกลับขึ้นขึ้นหัวจังสี่นะหนูว่าเนี่ยนั่นหนูเห็นแล้วชัดล่ะ
อืม
นั่น
นั่น
นั่นเพิ่นให้แล้ว
หกสามหาเนี่ยซ้ำนี่ละปู
หกสามหาโอ๊ย โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว
อืม อืมบ่ผิดบ่เพี้ยนสา
สาธุ
หกสามหา
ธุ อืมเห็นแล้วหนูเห็นชัดเลยนี่นี่
อืม
มองมาทางนี้หนูก็เห็นเป็นอันเป็นอันนึงเป็นเออเป็นชัดเลยจ้ะ
อันนี้แห่งหกหกนี่หกนี่ตัวแรกคักอยู่
เพิ่นสิขายให้บ่นอบาดนี้เนาะคันมีหกนี่เนาะเลขนี่เนาะ
อืม
หกสามห้า
เปลี่ยนเป็นหกซะเนาะนี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวหานี่ตัวใหญ่อีหลี
อืม ปูเอ
มันเขียนใหม่บ่แม่พิมพ์
้ยเออนี่ยายเอ้ยอืม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
บ่แม่นยายเพิ่นสิให้เฮาบ่
เออ อืมให้ยายแล้วยังมัก
เนาะ
แล้วมักแท้
อือแสดงว่าย่าโอ้ลืมลืม
อืมแล้วมักก็ยังนี่อืมแล้วมักเลขคือยังนี่
อืม ยายเอ้ย
ยายค่ะ
พออุทิศก็ไม่พิมพ์มาหาน้องหานุงเด้อจ้ะเด้อให้อัน ยายบอกหน่อยเด้อให้เห็นตัวแจ้งน้องบอกตัวใดก็ให้ออกเด้อ
อืม
เอาหกกับหกแล้ววะ
พอได้วิทย์
หกลุง
เอานี่
ถูกวิทย์ยาก
เอานี่
หนูเห็นเป็นหกสัตว์
แน่
เอาถือ
เลย
เอาสายจับ
ถือถือให้อัน
สาธุอืมเห็นเป็น
ให้ป้าตัว
นี่เด้อ
หกเลยเนี่ยอืม
โอ้ครับ อีหลี
คักเต็มเต็มเลยป้าอืม
แม่สายให้โชคแล้วเด้อจ้ะ
นี่นะ
อืม
เด้อ
ที่แรกว่าเพิ่นสิบ่ให้อัดขอไปขอมาเพิ่นก็ให้อีหลี
อืม
อืมเนาะ
ให้เนี่ยนะนั่นเหมือนเดิมเลยนั่นหกสามหานะ
โอ้คือดีใจจ้ะเนาะบ้านนี้มาหาน้องหานุง
เอฟซี อันนี้อันนี้ อันนี้ที่ได้มา อันนี้อยู่ที่น้องเห็นเนี่ยนี่เด้อนี่นี่สายเป็นเบิ้งน้ำกันเด้อแต่ว่าแตว่าเลขหาสัตว์คัก
สัตว์
ขันขันมาตั้งขางที่เป็นหกสามหาสัตว์เลยเนี่ยเออ
สัตว์ สัตว์เบิดเลยได้ลุงสัตว์เบิดเลยเนี่ยหนูมองด้วยนี่เลย
เออ
แจ้งวะเลยอืม
กลับเข้าตัวใต้นะมัน
ป้าด
สิบห้าข้างล่าง
อืม
สิบหายั่งบ่ยั่งเมืองเกิ่งคือเก่าอยู่
ยั่งนี่เด้ นี่เด้ไอ้นี่
เอาเอาสี่สี่สี่เบิ้งได้นี่เด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่นี่ ยั่ง เต็มเต็มเลยนี่
แต่ละคือบ่เห็น
กล้องก็ถือ
นี่นี่นี่
เบิ่งเด้อ เอฟ ซี นี่
นี่นั่นเห็นบ่หันแนมไปยังเห็นเลยเนี่ยนั่นนั่น
อืมตัวน้อยเออ
แนมอยู่ในกล่องนี่ยังเห็นเลย
เห็นบ่เห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่อยู่ไปไอ้อยู่ไปเล็บ
อืม อ่า
ไม่สายเป็นซี่หั่น
นี่จ้ะ
นี่ละเพิ่นให้แล้วปูให้แล้วนี่ปูสนุดเพิ่นให้แล้ว
นี่ละจ้ะ อืม
ปานเขียนเอา
อ่
ปานเขียนเอาไว้เนาะป
เลขห้า เออ
า
าด
เมื่อนั่นคือกันเมื่อนั่นสามหกปูก็ให้แบบแบบ เหมือนเขียนเอาจังสิล่ะ
อื
อืมโศกโศกโศก
อืม
ม
เฮาโศกแล้ว
โศกโศกโศก
จ้ะ
ได้เด้อปู่เอ้ยโอ้ย
แต่ว่าปูกับปูกับปูเป็นคนที่เขียนเลข เลขนี่คือความหมายว่าเขียนคือเก่าแหม
อืม
ตอนตอนที่เราให้หนูสามหกอยู่นี่เลขสามมันจังสี่ล่ะ
อืม อื
อืม
เลขสามกับเลขหกติดกันแอดแปดอยู่จังสี่ล่ะ
ม
อืมตอนที่เห็นปูให้เลขล่างหนูเนี่ย
ครับครับ
ยายแดงเนาะยายเจ้าเห็นคือข่อยบ่นเออแม่นความมึงว่าปานนี้ถามไม่โกงโกงมึงเห็นคือกูบ่นเห็นมันว่าเออแสดงว่าปูให้เรียกลางเฮาสามหกก็เลยคุยกันจังซี่
อืม
อืม ถามยายน้องก็อยู่จนทูบเบิดจังเมื่อ เมื่อนั้นฮะ
ขันเฮาขันขันเนาะอันลาขันโซขันหมานเฮาก็สิได้เอาหมากไม้หมาก
แล้ว
ของหวานของข้าวมาตัวเนาะไม่พิมพ์เนาะขันโซกห่
แม น
จ้า
มานนะ ขันเพิ่นให้งวดนี่ถือกนะ
คันงวดนี้เพิ่นให้ถือก็จะให้น้องมาจัดการไหว้เลยจ้ะขอให้เลยต่ออีกเนาะมาถวายเพิ่นสะก่อนให้เพิ่นได้อิ่ม
จ้า ให้นี่เด้อปู
น้ำสำราญ
อืม
โอ้ยเพิ่นให้คือ
จ้ะ
เพิ่นเอ่อ
เก่าหั่นล่ะ
นี่งวดที่สองเด้อจ้ะ
ยายอ้าย
เอฟซีเด้อ
เออ เลี้ยง
เพราะว่าเขาจะได้มาเลี้ยงผลไม้
ผลไม้เลี้ยงน้ำแดง
น้ำแดงน้ำหยังเนาะ
น้ำจ้าจ้าให้ปูได้กินอิ่มกินเต็มตัว
มาขอละเด้เนาะจ้ะเนาะมาแต่ไกลพร้อม
มาขอเราเด้ปูปูก็ให้ถ้าปูให้
ให้ตรงๆนี่ก็คือโอเคเลยแหละเนาะ
ตรงๆให้คือปูก็ เลี้ยงปูอิ่มเต็มที่เลย
งาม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 
สิได้ซาได้ลือตัวเนาะปูเนาะ
ให้ปูให้ ลูกให้หลานแล้วปูเอ
นี่แหละครับเอฟซี
้ยต่างคนต่างอึดต่าง
จ้ะ
มาหา
มา
นี่ได้โซ่บาน
กันเออ
ขอมาเพิง
นี้ละโซ่บานนี้ละ
น้องนุ่งลูกหลานก็อึดก็อยากก็อาศัย
ปูเอ้ย นี่แหละผู้เพิ่นเห็นตัวเลข
นี่เด้อจ้ะแม่สายให้โศกละเด้อเบิ่งเพิ่นน่ะ
นี่ จอมปลวก
มีอันงาอันนี้ปิดบังไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งนำกันโลดมหัศจรรย์อยู่เด้อจ้ะ
นี่แหละผู้มาเห็นนั่นเสียดำๆนี่แหละเพิ่นมาเห็นไว้เพิ่นผ้าอ้ายมาเบิ่งอยู่นี่
เหมือน เหมือนอันนี้อีหลีเนาะเหมือนจอมพ่อ
คือบอ F เอฟ
จ้ะ
ซี ว่าคือบอ
พ่อไอ้น้องโบวาน เอาอันไปเอาเลขอยู่หน้าโนดอันเฮาเดิน คือพอันจอมเหมือนพญานาคเลยว่าซั่น
อืมเพิ่นเอิ้นหน้าโนดว่าที่นี่ที่หน้า
แม่น
หน้าโหนด
โนดหวยโนดเนาะ
หวยโหนดจ้ะอยู่นี่ อยู่หน้านี่ละจ้ะ
บอกตอนใดฮะของ
นี่แหละครับ
แล้วก็บอกก่อนนิดหน่อย
หกสามห้าครับสิบห้า แต่ว่ามากหลายกับสิบห้านี่แล้ววะ มากแห้ง
โศกให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อมาขออัน
เห็นเสียนพุ่นน่ะ
ปูอยู่หวยโหนดน้ำแม่สายอยู่หน้าเพิ่นนี่ละจ้ะ เพิ่นให้งวดที่แล้วสามหกเต็มๆแล้วเนาะแม่สายเนาะ
จ้าให้เต็มเต็มเลยให้ตรงๆพร้อมเป็นเลขล่างพร้อมจ้า
ให้ตรงๆพร้อม มื้อนี้ก็เห็นชัดเจนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ให้เป็นโตเลยล่ะ
จ้ามื้อนี้ก็
อืม
ปานปากกา
เห็นเหมือนเดิม
ปานปาน
เขียนเอา
จ้ะสัตว์คือกันมื้อนี้จ้า
ปานเขียนไว้เว้ย
อืม
เหมือน จน จนเงือดเนาะว่า คือ คือคือคิวคักแท้แม่ป้าตอนที่เห็นว่าออกมันออกสามหกนั่นแหม่
ฟังเด้อเอฟซีเอ้ย นี่ครับอยู่ปลายนิ้วมือพระอาทิตย์นี่หนึ่งหา
จ้ะ
เออปู
ห้ามบ่
ลูกให้หลาน
ชัดแจ๋วบ่
ปานว่าเขียนไว้เนาะจ้ะเนาะทั้งๆที่
ชัดแจ๋ววะ
เอาลุงเห็นปะ คนเก่งหนูลูก
ก็ได้
อันนี้ไม่เฮาให้ให้มีความรู้สึกจังซี่นะ
เพิ่นสิเหลือตัวเฮาทั้งสองคนพร้อมนี่แหล้ว
เลยตัวเฮาทั้งผู้มาทั้งผู้อันอยู่
เออ เออ ยังเว้ากันกับยายแดงเนาะอันยายแดงว่าเอ้าอัน เป็นนั่นยายเบิ่งดีๆดูหันสะดอกพ่อนพ่อมืดสลัวมากสิแนมเห็นแนมเห็นโพ่นอันที่เห็นท่าแป้งให้ปูแล้วเหมือนรูปคนนางนกเจ้าก็เหมือนเพิ่นขอ
อืม จ้ะ
เหมือนเพิ่นยกขันนี่หยังขอให้ยังสินะจ๊ะก็เลย
จ้ะ
ฟัง
ขนคิงลูกวืบขึ้น
มันย่างหลายเด้อ
สะดอก บัดคนหัวรู้ลูกหยาบหยาบขึ้นมาเลยแหมเครื่องตูเลยนี่รอบนี้หั่น
คือคือกัน อยู่แค่แค่ละกันว่ากัน ปูให้แล้ว
ให้ค่าไข่แน่เนาะจนว่า นวลหนูมาบอกผัวหนูเนาะว่าพ่อมึงข่อยอันเพราะว่าเราบ่ถามหนูแหมพ่อยพ่อยน้องบัวบ่ถามหนูได้ว่าจะไปได้เลขมาตัวใด เพราะว่ามื้อนั้นเราเมาเหล้าแม่นบ่
จ้ะ
เออ มาที่เนียน หนูก็ซื้อซื้อแล้วบัดที่เนียน พ่อเพิ่นยกเลิกเนาะบัดที่เนี่ยบัตรบัตรเลขสิออกก็เลยว่าว่าโอ้ยพ่อมึงข่อยไปได้เลขมาแล้วเด้ข่อยได้สามหกว่าซั่นแต่เขาเขาว่าเลขออกแล้วเลขล่างสามหกโอ้ยหนูหนูคือสะอึกขึ้นมาเลยว่าป้าดปูคือขิวค่ะแท้หนูวางสิเลยเด้
คิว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 